สวัสดีครับ สวัสดีอีกคลิปครับ สวัสดียามบ่ายครับ บ่ายแก่ๆนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี โทนหนึ่งทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี หัวหน้าจอยทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาวิ่งกับหัวหน้าจอยนะ นี่ก็คลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ คลิปเมื่อกี้มันตัดไปนะ ต้องประทานอภัยจริงๆครับ ก็คลิปนี้ก็เลยกลายเป็นสอง อี พี นะครับ ก็เลยเป็นกลายเป็นสอง อี พี เนาะ อันนี้จะพาไปดูที่เทครับ ดูระยะทางนะ เดี๋ยวพาวิ่งดูระยะทางครับ ว่าไกลหรือไม่ไกลครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณสามกิโลกว่าๆครับ ขาเดียวนะ ไปกลับก็หก ถึงเจ็ดโลได้ครับ ก็ยังราคาเดิมนะครับ ระยะทางก็ไกลขึ้น แต่ว่า ราคาเราก็ สองร้อยห้าสิบคือเก่า นี่ก็สามแยกนิคมนะฮะ สามแยกนิคมบ้านกรวด ใช่นิคมอุตสาหกรรมนะครับ โทรหนึ่งมันยังไม่ได้วิ่งงานเนาะรออยู่ครับ ก็ รอ โอ้ย รอวิ่งอยู่ครับ รอเถ้าแก่โทรมานะ รอไปเก็บงานครับ เพราะว่า งานคิวเราก็ยังไม่ได้ไปลงเลย พายุจะเข้าอีกแล้วครับ ก็เลยเอาไว้ก่อนเนาะงานคิวเรา งานห้าหมื่นคิว ไปได้วันเดียวครับ ฝนถล่ม ยับเยินเลยครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะพอวิ่งถึงเย็นหรือเปล่า น้ำมันเหลืออยู่ประมาณในถังน่าจะประมาณสี่ห้าร้อย วิ่งไกลด้วย รถหนักด้วยครับ หัวหน้าโจ้ยจัดหนักครับ แคทสามสองศูนย์ครับ สี่ปุ้งกีครับ สี่ปุ้งกีนะ หนักเอาการอยู่ครับ ดีนะวันนี้รถไม่เยอะ แต่ตอนเย็นไม่แน่ครับช่วงเย็นๆสักสี่ห้าโมงเย็นนี้ไม่แน่ เมฆฝนก็เริ่มก่อตัวแล้วครับ ไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาสั่งไว้นะครับประมาณ สิบเที่ยวนะไม่รู้จะเทได้ครบสิบเที่ยวหรือเปล่า เพราะว่าที่รู้สึกจะแคบมากเลย นี่ก็เป็นเที่ยวที่สี่ของเรานะครับ เพิ่งมาวิ่งตอนบ่ายโมง มาเอาดินเที่ยวแรกไปรัดแสลกครับพอดีเราเปลี่ยนแสลกใหม่เนาะเราก็ต้องมาใส่อัดดินครับใส่ดินแล้วก็ไปอัดแสลกนะ ว่าไปเลยไปมุดอัดอยู่บ้านครับอัดแสลกเสร็จแล้วก็มาเทตอนบ่ายโมงครับ เริ่มวิ่งตอนบ่ายโมง พอดีเมื่อเช้าให้เขาเคลียร์ของออกกันครับเพราะว่ามันแคบมากเลยมันเข้าไม่ได้ ก็เลยให้เขาเคลียร์ออกเขาก็กำลังก่อสร้างนะครับให้เขาเคลียร์ทางเคลียร์ที่ให้แล้วก็ เพิ่งได้มาเทตอนบ่ายครับ เจ้าอามน้อยก็อยู่กับจานชูนะไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยนอนอยู่กับจานชูครับงานก็ไม่ได้วิ่งครับ เพราะว่าจะเป็นรถเถ้าแก่แล้วเนาะเพราะถ้าจะขับกลับบ้านขับเดี๋ยวขับไปแล้วขับมาอย่างนี้มันก็เปลืองน้ำมันเถ้าแก่นะครับเจ้าอามเขาก็เลยนอนเฝ้าอยู่นู่นเลย แต่ก็เห็นใจนะครับ เห็นใจอยู่เพราะว่า นอนอยู่เฉยๆไม่ได้ตังค์นะครับไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้ตังค์นะรถ ค่าแรงเราเนี่ยต้องรถต้องได้ รถต้องได้วิ่งงานนะครับถึงจะได้ค่าแรง ถ้ารถไม่ได้วิ่งงานเถ้าแก่เขาก็ไม่ได้ลง วันให้นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับที่เทเรา โอ้รถออกจากไฟแดง ของเราก็วิ่งใกล้กว่าทีมงานเรืองแสงนะครับทีมงานเรืองแสงนี่ทีมงานหัวหน้าโจ้นี่วิ่งไกลมากครับ นะครับไปแล้วเจ้าร็อกคงคุย นะครับ ประมาณห้าโลได้ครับของทีมงานเรืองแสงนะวิ่งไปกลับก็ประมาณสิบโลครับ ไกลมากงานเหมานะใส่งานเหมาครับไม่รู้ว่าเทงานเหมาแปลงตัวเองหรือเปล่า เห็นว่าที่หลังเทศบาลปัญญาวัฒน์นะครับ ถือว่า ไกลเอาเรื่อง ถึงแล้วครับที่เทเรา ได้สักกี่เที่ยวเนาะหลังบ้านก็ต้องรอรถไถอีก กิ่งมะขามขูดหัวเก่ง ป้าแกรีบนะ โอ้ยฟุตบาทก็สูงสูง ร้อยครับ ไปเอาดินต่อครับนู่นเจ้าเด็กจวดไปแล้ว เห็นแวบๆ ก็เที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ พอ ก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับได้เที่ยวหนึ่งไหม ถ้าเราเหยียบหน่อยแต่ถ้า เซฟน้ำมันหน่อยก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงได้สามเที่ยว เบื่อกล้องสั่นมากเลยใส่ตัวจับ กล้องเนี่ย ถ่ายคลิปไม่สนุกเลย เอาครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาดูระยะทางวิ่งครับ กับ การวิ่งงาน จ็อบเรานะครับวันนี้ ดีกว่าจอดครับว่างๆเขาต้องการดินเราก็วิ่งหาดินให้เขานะ ก็พอได้ค่าขนมครับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ของทีมงานทนหนึ่งเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยบ๊ายบายครับผม